บทที่7พุทธานุสติรอบที่1นึ่งอิทธิพิโสพระกวาหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโรบริสัทธมสารติสัตตาเทวมนุสานังภูโตกวาติบทที่8ธรรมานุสติรอบที่1สวากาโตกวาตาธโมสัตติติกโกกาลิโกเอหิปัสสิโกอปนะยิโกจตังวิธิตะโพยุติเตบทที่9สังฆานุสติรอบที่1สุปฏิปันโนภะโกโตสาวกัสังโฆอุชุปฏิปันโนภะโกโตสาวกัสังโฆยะยะปฏิปันโนภะโกโตสาวกัสังโฆ สามีติปฏิปันโนพระโพธิสตสาวกสัง ar, ai, oto, โฆญ y y า,โาที่ทางสตาริปุริีสายุภาอินทรัตถุหรือผู้ที่สัมภูรเยสามภพอตัวสาวกสังโฆอาวในโยป้าวในโยทักกินในโยอันสลีการันทโยนุตารางุญญาเกิดตังคุตัสสัตติบทที่สิบจินามณีเปียงมันตังจินามณีเปียงมันตังยาสังทัส อินดามณีปปยังบันตังยะสังทาโสโกนังอุปสันเตสินเนหังมาตาปิตาวะโอหังปะปะตันจะมหาราชาตะวังโมสังกับโปโนทีปังกาเวโรเทโสเทเสถิกินยางเทโวยะเจสกเกปะชังทัสมังกินเนวาทัตปิยายังกินตังสารีปุตโตพระวันตุเม เศรษลาพังชนาะเยมณีจินดาปิยังจะทะนาพังเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะบทที่ 11. สกตวาสกัตวาพุทธรัตนะพุทธรัตนางโอสกังอุตมะระวังหิตตังเทวมนุษานังพุทธเตชะพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสัน วุปะสะเมนตุเตสกาตวาธรรมะรัตนังโอสักังอุตตมะอุตตมังวรังปะริรูหะปะมัสสนังธรรมะเตเชนะโสตินานาสันตุเทวนาสัพเพภาวยะภาวูปะสะเมนตุเตสกาตวาสักขารัตนังโอสักังอุตตะมังวรังอาหุนายังปะหุนายังสักขาเตเชนะโสตินานาสันตุปตะวาสัพเพโรคาวุปะสะเมนตุเต บทที่7พุทธานุสติรอบที่2อิติปิโสพระกวางังสัมมาสัมพุทโธวิชาจัตตะสัมปันโนสุกโตโลกะวิทวนุตตะโลกุลิสัตถมะสาวรติสัทธาเทวมนุตสานังพุทโตกวาติบทที่8ธรรมานุสติรอบที่2สังสาワคาโตกัตาธโมสันติติกักาลิโกอิปัสสิโกโอปันนยิโกจะตังเวทิตัพอวินิยติบทที่สบทที่เก้า สังฆานุสติรอบที่สองสุปฏิปันโนภโกโตสาวกะสังโฆชุปฏิปันโนภโกโตสาวกะสังโฆยะยะปฏิปันโนภโกโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภโกโตสาวกะสังโฆยาที่ทางจตตาริปุริสายุคาในอัถาปุริสัภขละเอสสะปโกโตสาวกะสังโฆอานในโยเบาในโยทักขิในโยอชนิกับิโยตรังมุญังเขตต่างโลกัสสาติบทที่สิบจินดามณีปียังมันตังรอบที่สองจินดามณีปียังมันตังยะสังถาสาวโกนางปะ อุปสันติเนหังมาตาปิตาวะโอหังรังปะโพตันจากมหาราชาตะวังมังโพสัตถูโนทีปังจากเรเทวสูปเสติกินจิเทวโยสักโปะชังท้าสมิงกินเนวาทิตายะทิตาปิยังกันตังสุริปุโตภาวันตุเมศราพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะนานังสัพเพชนะพะหุชนะปิยังมะมะบทที่สิเวศกตว่า รอบที่สองสกัตวาพุทธวราชตนังโอสักังอุตมะระวังหิตังเทวมนุษานังพุทธเตชเชนาโสธินานสัตถุปัตวาสเปทุกขาสัพเวปุสะเมนตุเตสกัตวาธรรมะรัตนางโอสักังอุตทะเมนเตตุสกัตวาธรรมะรัตนางโอสักังรอุตมะรังปริวราหูปัตุมานังธรรมะ เตเชนะโสธินานสันตุปัตวาสเปภะพยาวุปปะเสมนตุเตสการวาสังฆะรัตตานังโอสกัรอุตมังวะรังอาเตอาหุไนยังกวาหุไนยังสังฆาเตเชนะโสธินานสันตุปัตวาสเปโรคาวุปปะขเมนตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติรอบที่สามวิจิวโสพระกวาลังสมมาสุขโทวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิถวนุตโรปุริสธรรมาสารติสัตาเทวานุสานังกุตโวกวาติบทที่แปดธรรมานุสติรอบที่สามส,ส,สวัสดิโกภควาดาธโมสันนิติโกกกาลิโกเอกบสิโกวันะยิโกจตังวินท,ทิตาโพวินยูหีติบทที่เก้าสังฆานุสติรอบที่สาม สุปฏิปันโนภโคตัวสาวกัสังโฆอุโยปปิปันโนพโกตัวสาวกัสังโฆยะยะปฏิปันโนพโกตัวสาววกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนพโกตัวสาววกัสังโฆยาที่ทังจตาวริบุริสัยขานิอัตถาบุริสาวุฆราอิสสะปโกตัวสาววกัสังโฆอามเนโยกามเนโยตักขินายโยอิจดิกาเนโยตัลังเวนะตุปัสสะอาทิตต์บทที่สิบจินามณีปิยังมันตังรอบที่สามจินามณีปิยังมันตังยะสังทาโสโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิติวาตาโอหารังปะโพตันจะมหาราชาตาตังมังโพสัตถุโนทีปังกาเรเทวสุโพเศธ่กินจิเทโวโยสะเกปะชังทัสมิงกินาเทวาตันตาปิยังกันตังสารีปุตโตภะวันตุเมสิธีลาพังชนะนเยยมณีจินดาปียังจะน่งมหาสะมหานางเสพเชาพระหูชนะเปียงมัมามะ บทที่11สการตวารอบที่สามสการตวาพุทธระราวาตนางโอสการ์โอตามาระวังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธะพุทธะเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวาสเพทุกขาบุปปาสมนตุเตสกัตวาธรรมารตนางโอสการ์โอตามาระวังบาริวาราหูสัมมานังธรรมเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวาสาวเพ พยาวุปะสาเมนตุเตสกัตตวาสังฆะราตนางโอสักังรอุตามังวรางอาหุนายังปารหุนายังสังเขเตนะโสธินานสันตุปัตวาสัพเพโรคาวุปะฉันเบณตุเตบทที่สองชินะบัญชรชยาสานากตะาพุทธาเขตวามารังสวานางจัตุสัจวาสักังรรางวาเยปิวิสุนราสปาตันหังกะราไทย